สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับตอนนี้ช่องผมนี่เหมือนกับเป็นช่องรีวิวหูฟังเต็มตัวไปแล้วนะครับคือมีรีวิวหูฟังให้ดูทุกเดือนเดือนละ1ตัวบางเดือนนี่ไปถึง2ตัวเลยนะครับดังนั้นผมลองมานั่งคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าเกิด ถ้าปลายปีนี้ผม จับหูฟังทุกรุ่นที่เคยรีวิวมาครับ มา fight กัน ทุก segment ทุก rate ราคา มาสู้กันจะเป็นยังไงก็น่าสนุกดีนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาลองนั่งทำให้ทุกคนดูกันนะครับตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับเรายังคงอยู่กับ SoundPeats นะครับคือจะบอกงี้ครับ SoundPeats เนี่ยน่ารักมากคือช่วงนี้เหมือนกับเป็นผู้สนับสนุนหลักช่อง Mind Imagine ในช่วงนี้เลยนะคือแบบมาทุกเดือนมาเป็นประจำนะครับก็ต้องขอบคุณทาง SoundPeats มากๆครับตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับคือ SoundPeats Capsule 3 Pro นะครับจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะมีงานดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวย Luxury ใช้ได้เหมือนกันนะครับรวมถึงแบตเตอรี่ อึดมาก ชาร์จครั้งเดียวนะใช้ยาวจนลืมว่าแบบชาร์จครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่นานจริงๆแบตอึดมากๆครับรวมถึงตัวนี้เป็น LDAC นะครับ codec แบบ LDAC แล้วก็เป็น Hi-Res Audio ในราคา 2,000 นิดๆเท่านั้นเองครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคุณภาพเสียงของมันนะครับเดี๋ยวผมขอพาดูนิดนึงนะครับว่าสเปคที่เขาใส่มาให้นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ SoundPeats Capsule 3 Pro นะครับมาพร้อมกับ Dynamic Drivers ขนาด 12 มิลลิเมตรครับเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.3 รองรับ codec ทั้งแบบ SBC AAC แล้วก็ LDAC หรือว่า LDAC นะครับแบบ Hi-Res Audio ด้วยรองรับ game mode ที่มีค่า latency ต่ำที่ 70 millisecond มีไมโครโฟนข้างละ 3 ตัวรวมกันเป็น 6 ตัวนะครับเพื่อทำ ENC ในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาครับมี Active Noise Cancellation นะครับที่เคลมว่าตัดเสียงรบกวนได้มากถึง 42 เดซิเบล แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบนะครับและเมื่อรวมกับตัวเคสแล้วจะใช้งานได้นานถึง 40-48 ชั่วโมงนะครับถือว่าเยอะมากๆครับตัวหูฟังรองรับมาตรฐาน IP rating นะครับที่ IPX4 สามารถกันน้ำกระเซ็นน้ำหกฝนตกฝนโปรยได้นะครับแต่ว่าไม่ควรใส่อาบน้ำหรือว่าใส่ว่ายน้ำครับ ในเมื่อเป็นการรีวิวหูฟังครับก็มาเริ่มมาจากคุณภาพเสียงของเขากันก่อนเลยครับจุดที่ผมรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คือในย่านเสียงต่ำครับตั้งแต่ในย่านmid low ไปจนถึงย่าน low นะครับก็คือกลางต่ำไปจนถึงเสียงต่ำจริงๆเนี่ยคือหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่มีเบสที่มีคุณภาพที่ดีมากนะครับคือเบสเนี่ย มีมวลหนานะครับทุ้มต่ำนะครับหนักแล้วก็แน่นกระชับตัวเป็นลูกๆแทบไม่ออกอาการย้วยให้เห็นเลยคือน้อยมากๆที่เบสตัวนี้จะมีอาการย้วยให้เห็นนะครับคือเป็นเบสที่มีคุณภาพนะครับคือมันมีคุณภาพที่ดีมากพอที่จะโอบอุ้มเพลงทั้งเพลงเอาไว้ได้ครับรวมถึงโน้ตที่มัน deep ลึกๆจริงๆนะครับก็ถือว่าเก็บอาการได้ดีขึ้นมากๆนะครับขับออกมาได้เป็นลูกๆไม่พร่ามัวเหมือนตัวไลฟ์แล้วครับ คือถ้าจะให้ว่าตามตรงนะครับมันคือหูฟังของ SoundPeats ที่มีเบสดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวละผมรีวิวมา3ตัวใช่ไหมครับตัวLive Mini Pro HS แล้วก็มา Capsule 3 Pro ตัวนี้ดีสุดละนะครับคือตัว Live เนี่ย เบสเยอะก็จริง หนาก็จริง แต่ว่ายังคงมีความหลวมๆตัวไปหน่อย มีภาพพร่าไปบ้างนะครับ ในขณะที่ Mini Pro HS เนี่ยโอเค Quality Bass ดีขึ้นจากตัว Live ชัดเจน แต่ว่าปริมาณมันน้อยลงเบสมันจะเบากว่าบางกว่าหน่อยครับ แต่ว่าความแน่นความกระชับจะมากขึ้น ตัวเนี้ยเหมือนจับตัว Live กับตัว Mini Pro HS มาฟิวชั่นกัน กลายเป็นเบสของหูฟังในราคาแบบ 2,000 นิดๆ ที่แบบใช้คำว่าใกล้เคียงคำว่า perfect แล้วอะคือแบบทั้งแน่นทั้งนุ่มทั้งกระชับนะครับ ไม่ย้วยนะครับ เป็นลูกๆนะครับ คือถ้าใครที่แบบว่าชอบแรงปะทะของเบสที่แบบกลมๆนวลๆหน่อยนะครับ คือถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงลูกบอล2ลูก ลูกหนึ่งเราอัดลมจนเต็มเลยจนแบบแข็งกระด้างเลย แต่ลูกเนี่ยเรา ปล่อยลมออกนิดนึงให้ตัวบอลเนี่ยมันมีระยะยุบตัวหน่อย ให้เรารู้สึกว่ามันก็มีความนุ่มเลยให้เราจับลงไปนะ เนี่ยคือเบสของ Capsule 3 Pro เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่บอกว่าฉันเป็นสายเบสอยากได้เบสหนักๆนุ่มๆ แต่ว่าก็ยังคงความผู้ดีไม่ได้แบบกระด้างกระแทกจนไม่สนใจโลกอะไรเลยนะครับ ตัวเนี้ย Capsule 3 Pro ถือว่าตอบโจทย์มากครับ เรื่องต่อมาที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของรายละเอียดเสียงต่างๆนะครับ คือจะบอกว่าถ้าใครที่แบบชอบฟังรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆเสียงกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งกุ๊กกักกักเสียงริมฝีปาก เสียงลิ้นเสียงฟันเสียงแบบนักดนตรีเกากีตาร์อย่างเงี้ยสาย folk สายอะคูสติก เสียงแบบนักดนตรีเปลี่ยน phrase ที่คอกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยเสียงนิ้วรูดไปตามสายเสียงลมหายใจ ผมบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอน คือมันค่อนข้างที่จะขับออกมาได้ค่อนข้างที่จะใสกังวานแล้วก็ไม่ได้แบบว่าดู wannabe มากเกินไปแบบไม่ได้แบบว่าไปเร่งไปขุดซะจนแบบเสีย character เสียคุณภาพคือมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติในระดับหนึ่งเลยนะครับกับหูฟังในราคาแบบ 2,000 ต้นๆ ครั้งแรกที่ผมฟังนะ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันทำเรื่องนี้ได้ดีครับดังนั้นถ้าใครที่ชอบแบบ แนว folk อะคูสติกแบบเนี้ยถูกใจแน่นอนครับ ต่อมาก็คือย่านเสียงกลางครับย่านเสียงกลางเนี่ยต้องบอกว่าก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับคือไม่ได้ดีถึงขั้นแบบโดดเด่น แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับต้องแบ่งออกเป็น 2 ประเภทของเพลงแล้วกันอย่างเช่นอ่ะฝั่งหนึ่งเป็นเพลงฟังชิลๆสบายๆครับกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นเพลงที่แบบ ลายโน้ตดนตรีเยอะๆวิ่งเร็วๆยุบยับไปหมดเลยนะครับฝั่งเน้นชิลๆสบายๆเนี่ยอ่ะเพลงป๊อป soul R&B นะครับแบบฟัง Bowkylion อะไรเงี้ยสบายๆนะครับคือบอกได้เลยว่าฟังได้ดีด้วยซ้ำไม่ใช่แค่แบบฟังได้นะ เนื้อเสียงนะครับ stage ของนักร้องเยื้องมาทางข้างหน้า ฟังง่าย ฟังชัด เนื้อเสียงดีไม่มีปัญหานะครับคือโทนต่างๆมาค่อนข้างที่จะกลมกล่อมเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาอีกฝั่งนึงเนี่ย ฝั่งที่แบบลายโน้ตดนตรีเยอะๆอย่างเช่นแบบ เคป๊อปเพลงเคป๊อปที่แบบเพลงเร็ว dance อิเล็กทรอนิกส์เยอะๆโน้ตเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเยอะแยะหมดเลยแล้วโน้ตเนี่ยวิ่งยุบยับมากอันนี้ต้องยอมรับว่าเสียงร้องเนี่ยจะมีความจมไปพอสมควรอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าจริงๆแล้วจุดนี้ไม่ใช่จุดที่ต้องพิจารณาอะไรมากมันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับแต่แค่เรียนไว้ให้ทราบเฉยๆนะครับแต่ว่าจุดที่ผมรู้สึกว่า เป็นจุดที่หูฟังตัวนี้ต้องระวังจริงๆนะครับคือย่าน mid high ไปจนถึงย่าน high ก็คือกลางสูงไปจนถึงสูงเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเก็บงานมายังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับตัว Mini Pro HS จะมี เสียงสูงที่เนียนกว่า clean กว่าใสกังวานกว่า ตัวนี้จะมีความ แสบๆนิดนึงแผดๆเผาๆหน่อยนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นสายเนียนสาย clean อะไรขนาดนั้นครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเนื้อเสียงของนักร้องเนี่ยถ้าเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ยผมประทับใจนะเนื้อเสียงผู้หญิงค่อนข้างที่จะเนียนนุ่มฟังสบายหูไม่มีปัญหาเลยนะครับฟังเพลงผู้หญิงเนี่ยผมคือปล่อยผ่านได้แบบสบายๆแต่ว่าถ้าเป็นเสียงร้องผู้ชายถ้าเป็นเพลงโทนที่แบบ วงนี้นักร้องเสียงสูงแล้วร้องแบบไม่ใช้เสียงหลบด้วยฝรั่งบางคนจะชอบร้องแบบเต็มเสียงใช่ไหมครับไม่ใช้เสียงหลบถ้าอัดแบบปี๊ดๆหนักๆสูงๆแน่นๆเนี่ย อันนี้จะออกอาการนะครับเก็บงานยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัว Mini Pro HS แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโทนผู้ชายแบบเสียงพูดเงี้ยทั่วไปเสียงกลางๆหรือบางคนนักร้องบางคนย่านทุ้มต่ำด้วยซ้ำถ้าแบบเนี้ยทำได้ดีนะครับดังนั้นก็ต้องพิจารณาเป็นเพลงๆเป็นจุดๆไปนะครับว่าคุณเน้นเพลงแนวไหนนะครับถ้าเป็นเพลงที่แบบ ลายโน้ตเยอะๆหรือว่าแบบเสียงสูงๆหน่อยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้า overall โดยทั่วไปก็ถือว่าฟังได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ดังนั้นถ้าเกิดให้ผมสรุปนะครับว่าย่านเสียงไหนดีที่สุดสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับก็คือจับมันกลับหัวกลับหางเลยนะครับเอาย่านต่ำสุดไปไว้บนสุดเลยนะครับก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยเบสเนี่ยมาก่อนเลยเบสดีนะครับคุณภาพดีจริงๆนะครับรองลงมาก็ กลางต่ำรองมาก็เป็นเสียงกลางแล้วก็กลางสูงแล้วก็เสียงสูงครับคือจับกลับหัวกลับหางเลยนะในเรื่องของว่าถ้าให้เราไล่ว่าผมประทับใจตรงจุดไหนมากที่สุดนะครับต่อมาจะเป็นในเรื่องของมิติเสียงครับ SoundPeats ก็คือ SoundPeats นะครับเรื่องนี้ไม่มีทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับคือเขามี stage ที่ค่อนข้างที่จะกว้างในระดับหนึ่งโอเคเรายอมรับว่ามันคงไม่ต้องไปกว้างถึงขนาดแบบหูฟัง 3,500 3,800 4,000 อะไรแบบนั้นหรอกแต่ว่าฟังแล้วไม่อุดอู้เลยไม่อึดอัดเลยนะครับคือฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันมี stage มี area ให้แบบให้เสียงมันได้วิ่งนะซ้ายไปขวานะครับเสียงสูงวิ่งขึ้นข้างบนเสียงทุ้มลงต่ำข้างล่างเลยนะครับมี position ของเครื่องดนตรีที่เราได้ยินแบบชัดเจนมากนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของมิติรายละเอียดเสียงนะครับอันนี้สอบผ่านไปแบบสบายๆเลยครับ ดังนั้นให้สรุปนะครับกับหูฟังตัวนี้ใครที่ควรจะซื้อใครที่เหมาะที่จะซื้อนะครับอันดับ 1 เน้นเบสนะครับถ้าคุณเน้นเบสตอบโจทย์แน่นอนอันดับ 2 ถ้าคุณเน้นมิติรายละเอียดนะครับตอบโจทย์แน่นอนอันดับ 3 ถ้าคุณฟังเพลงแบบ overall โดยทั่วไปนะครับทั่วๆไปไม่ได้เน้น เจาะด้านใดด้านหนึ่งพิเศษ Capsule 3 Pro ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเน้นแบบว่าอยากได้เสียงสูงหวานๆเนียนๆใสๆกังวานอยากฟังไวโอลินที่แบบว่านุ่มๆหวานๆละมุนหูหน่อยก็ต้องยอมรับว่า Capsule 3 Pro อาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากนักถ้าคุณเป็นสาย Classical Music เหมือนกับผมตัวนี้จะยังไม่ตอบโจทย์ไป Mini Pro HS อาจจะดีกว่านะครับแต่ว่า แหม เสียงเบสมันก็ดีจริงๆครับ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เรากลับมาดูในเรื่องของวัสดุและก็งานดีไซน์กันต่อครับ ก็ถือว่ามาในรูปทรงที่คุ้นเคยของทาง SoundPeats อยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับทางตัว Mini Pro HS ก็จะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตัว Capsule 3 Pro เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าแบตเขาให้มามากกว่า ใช้งานได้นานกว่านะครับ เอาจริงๆมันใช้งานได้นานแบบนานมากเลยนะ นานกว่าตัว Mini Pro HS เกือบ 2 เท่าเลยนะครับ ผมยังไม่เคยต้องชาร์จเลยนะครับ เขาเคลมว่า 40-48 ชั่วโมง เมื่อใช้งานร่วมกับตัวเคส ใช้จนลืมเอางี้ดีกว่านะครับ แล้ว badge โลโก้ก็แซมงานสี rose gold มาด้วยนะครับ ถือว่าสวยดีนะ ดู luxury ดีนะครับ ที่พอร์ตชาร์จ Type C เองก็เช่นกันครับ แล้วจุดที่เพิ่งเคยเห็นนะครับของทาง SoundPeats ก็คือปุ่ม Reset การเชื่อมต่อนะครับ ที่ด้านหน้าก็จะมีไฟ LED ที่บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ และการชาร์จไฟมาให้ด้วย ภายในกล่องก็แถมสายชาร์จกับจุกหูฟังมาให้ตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งแน่นอนครับสาย Type C เลิกแถมได้แล้วนะครับ เปิดเคสออกมาก็จะพบว่า โอ้ ก็หรูหราใช้ได้นะ คือตัว Material เนี่ยยังเป็นพลาสติกทั่วๆไป เกรดไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าเขาเล่นในเรื่องของดีไซน์ texture การจับคู่สีอะไรต่างๆ มาเลยออกมาแบบดูหรูดูแพงดีครับ การหยิบตัวหูฟังออกมาจากตัวเคสทำได้ง่ายมากๆนะครับ Capsule 3 Pro เป็นหูฟังประเภท In Ear นะครับ ตัวหูฟังค่อนข้างที่จะอวบอ้วน โดยเฉพาะที่ตัวก้านที่หูฟังสมัยเนี้ยมันจะทำให้แบบเรียวๆเล็กๆนะครับ แต่อันเนี้ยจับแล้วแบบให้ feel ที่แตกต่างดีครับ รวมถึงถ้าทุกคนสังเกตนะครับ จะเห็นว่าก้านหูฟังเขาค่อนข้างที่จะ สั้นเห็นไหมครับ คือมันเสมอติ่งหูเลย ไม่ได้ยื่นออกมานะครับมันทำให้แบบไม่ได้ดูแบบดึงดูดสายตาขนาดนั้น รวมถึงมีความคล่องตัวสูงครับ แต่ว่าจุดที่ผมชอบจริงๆนะครับ คือตัว pin ที่เอาไว้ชาร์จแบตที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ เขาก็ยังอุตส่าห์ดีไซน์มาให้นะครับ มัน relative ไปกับตัวหูฟังดีนะครับ โดยปกติเราจะเจอมันเป็นจุดๆใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมาแบบวงรีโค้งๆหน่อยนะครับ เข้ากับตัวหูฟังมากๆครับ สิ่งที่ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับ SoundPeats นะครับ ก็คือในเรื่องของการสวมใส่ครับ รีวิวมา 3 ตัวไม่มีตัวไหนที่ใส่ไม่ดีเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใส่ดีมากๆนะครับ ถึงมันจะเป็นหูฟัง in ear นะครับ แต่ว่าใส่ง่ายมาก คือเวลาที่เราใส่นะครับ เราแค่ใส่แล้วก็บิดนิดเดียวนะครับ ฟึบเนี่ย หูฟังมันจะล็อกแล้วก็ดูดฟึบเข้าไปในรูหูเลย ใส่สบายใส่ง่ายมากๆครับ เป็นหูฟังที่ใส่แล้วไม่เจ็บไม่ฝืนครับ อาจจะมีความ force เบาๆนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็ได้ความแน่นมาเพิ่มนะ เป็นหูฟัง in ear ที่ใส่ดีครับ ผม confirm ผมใส่ยาวๆเป็นชั่วโมงก็ไม่เจ็บ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ทำได้ดีตามสไตล์ SoundPeats เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ gesture ของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติ ใช้แล้วไม่งง ไม่ต้องมานั่งเปิดคู่มือทุกครั้งที่ใช้แบบมันควบคุมยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว touch sensor เนี่ย ผมชื่นชอบอย่างหนึ่งคือเขาทำให้มัน touch เฉพาะส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ คือหูฟังหลายๆรุ่นในสมัยใหม่ตอนนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรกันชอบทำ touch sensor ลากยาวมาที่ตัวก้านด้วย แล้วปัญหาคืออะไรฮะ ปัญหาคือเวลาที่เราแบบเราอาจจะมี activities แล้วหูฟังมันอาจจะขยับใช่ไหม แค่จะจัดทรงอ่ะจับปุ๊บลั่นแหมแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เลยทำเป็นสะดิดสะดิ้งกันหูฟังสมัยนี้เป็นอะไรกันคือแบบต้องทำ touch sensor ลากยาวออกมาไม่ต้องแบบนี้แหละนะครับเอาแค่ด้านบนพอแล้วมันจะได้ไม่ลั่นครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการสั่งงานกันต่อครับ แตะ1ครั้งที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงแตะ1ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการลดเสียงแตะ2ครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้จะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดเพลงครับแตะค้างที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าแตะค้างที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการทำงานครับแตะ3ครั้งที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการเปิด game mode แล้วก็ปิด game mode แตะ3ครั้งที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเรียก Assistant ครับ ก็ยังคงไม่มีการกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับถ้าใครที่ดูผมรีวิว SoundPeats มาโดยตลอดคลิปนี้คลิปที่3แล้วนะผมบ่นมาตั้งแต่คลิป 1 2 3 ผมสัญญานะครับเพื่อคนดูผมจะบ่นเขาตลอดไปตราบใดที่เขายังไม่ใส่เพลงก่อนหน้ามาให้ผมนะครับ 2023 แล้ว SoundPeats ใส่เข้ามาได้แล้วครับเนาะ
โอเคครับ และเสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ครับเป็นการอัดผ่านตัว SoundPeats Capsule 3 Pro ครับ ผมใช้มือถือเครื่องนี้โทรไปหาอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ SoundPeats นะครับ แล้วก็เปิด speaker แล้วเอาไมโครโฟนเนี่ยจ่ออัดให้ทุกคนฟังครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงจริงๆเลยว่าเมื่อเอาไปใช้สนทนาจริงๆแล้วเสียงเป็นยังไงครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าไมโครโฟนเขาไม่มีปัญหาเลย สามารถใช้คุยสนทนาได้แบบสบายๆ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพจริงๆครับ ถ้าเทียบกับตัว Live กับตัว Mini Pro HS เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าตัว Capsule 3 Pro เนี่ยจะยังสู้เพื่อนๆที่ผมรีวิวไป 2 ตัวก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดครับ อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ คือมันชัดมากนะครับ คืออย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่าไมโครโฟนของหูฟังในยุคสมัยเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องน่ากังวลอีกแล้วนะครับ คือมันสามารถจะใช้งานได้จริง โทรคุยได้จริงแบบสบายๆไร้ปัญหาใดๆครับ
ในส่วนการเล่นเกมนะครับตัวเลขเคลมคือ 70 millisecond นะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวเลขที่แบบ standard นะครับไม่ได้น้อยจนต้องแบบตกใจกับยุคสมัยนี้นะครับแต่ว่าพอได้ลองเล่นจริงๆแล้วเฮ้ยผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับ มันดูน้อยกว่าตัวเลขที่เขาเคลมนะครับมันเหมือนกับพวกหูฟังแพงๆที่เคลมแบบ40ปลาย50นึกภาพไหมครับคือเกือบจะเป็นหูฟัง gaming แล้วอะคือถ้าจะน้อยกว่านี้ก็ต้องเป็นแบบ gaming headset แล้วนะครับดังนั้นในเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของอาการ delay ครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลแล้วนะครับคือมันน้อยซะจนแทบจะแบบ เป๊ะๆแทบจะทันทีอยู่แล้วครับการแยกมิติแล้วก็ทิศทางต่างๆนะครับก็ถือว่าทำได้สมราคานะครับไม่เสียชื่อ SoundPeats เลยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังทำได้ดีครับความกระหึ่มของเสียงก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่แรกนะครับว่าเบสเขาดีมากกำลังขับย่านเสียงต่ำเขาจัดจ้านเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยโหแบบกระหึ่มมากๆครับ เอาจริงกับหูฟังใน rate ราคานี้กับปี 2023 เนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดในเรื่องนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการ delay หรือว่าเสียงต่างๆนะครับคืออีกหน่อยคงไม่ต้องพูดแล้วมั้งกับการรีวิวใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้คนดูนิดนึงแล้วกันว่ามัน delay น้อยแค่ไหนครับ เรื่องต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดการทำงานครับก็จะมี 2 โหมดหลักๆ ก็จะเป็น ANC ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น Transparent Mode ครับ ANC เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของหูฟังในเรทราคานี้นะครับไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอะไรมากนะครับคือเขาเคลมว่า 42 เดซิเบลก็โอเคนะครับผมลองเอาไปใช้ดูนะครับก็ตัดเสียงรบกวนได้ประมาณ 6-70% ครับแล้วเมื่อเปิดเพลงเข้ามาด้วยเนี่ย ก็ยิ่งกลบเข้าไปอีกนะครับคือถ้าเปิด ANC แล้วเปิดเพลงเนี่ยเอาจริงมันก็แทบจะไม่ได้ยินอะไรข้างนอกแล้วนะคือมันเงียบซะจนแบบ เอาไปเดินข้างถนนก็อันตรายแล้วอะเราจะไม่ได้ยินเสียงรถเสียงลาอะไรต่างๆแล้วนะครับดังนั้นก็ใช้ถูกสถานการณ์ครับเนาะแล้วก็ในส่วนของtransparent mode นะครับก็เปิดเสียงรบกวนต่างๆให้เราได้ยินมากขึ้นก็คือให้เราได้ยินเสียงรอบข้างมากขึ้นโหมดแอบฟังผมอย่างที่ผมเคยบอกผมชอบบอกว่าแบบมันคือโหมดแอบฟังนะครับเอาไว้เผือกว่าแบบโต๊ะข้างคุยอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ยินเสียงต่างๆมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย background noise ที่มากขึ้นเช่นกันครับ สุดท้ายนะครับแอปพลิเคชันเอาจริงๆมันก็เหมือนกันหมดแหละครับผมจะไปแบบไวๆแล้วกันนะครับถ้ารุ่นนั้นรุ่นนี้มันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่แตกต่างจากตัวอื่นๆครับชื่อแอปก็ตามชื่อแบรนด์เลยครับ SoundPeats เมื่อเราเข้ามานะครับก็จะเจอกับสถานะของตัวแบตเตอรี่ที่ยังคงไม่มีสถานะแบตของตัวเคสนะครับ อะไรที่ยังไม่พัฒนาก็ต้องโดนบ่นกันตลอดไปนะครับทำใจไว้ได้เลยที่แถบทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าตัวหูฟังครับทั้งระดับเสียงแล้วก็ EQ preset ต่างๆนะครับก็ยังคง custom ได้อิสระเช่นเดิมนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ตัวนี้ไม่มี Adaptive EQ นะครับถูกตัดออกไปเหมือนถ้าผมจะไม่ผิดตัว Mini Pro HS จะมีหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับลองกลับไปดูกันได้นะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็โหมดการทำงานต่างๆนะครับเช่น Game Mode แล้วก็จะมีปุ่มการลดการทำงานของ gesture บางคำสั่งเพื่อกันลั่นด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแอปเขาไม่ได้มีอะไรมากนะครับใช้งานง่ายออกแบบดีนะครับไม่งงไม่วุ่นวายนะครับที่เหลือก็จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับแล้วก็ line product ต่างๆทั้งหมดของเขานะเผื่อใครจะสนใจรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นพิเศษก็เข้ามาดูกันได้ยังมีอีกเป็น10รุ่นเลยนะที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับส่งมาให้หมดเลยก็ได้นะครับ SoundPeats <laughs> ทีนี้คำถามคือถ้าเทียบกับตัว Mini Pro HS ซื้อตัวไหนดีเพราะว่ามันราคาเท่ากันเท่ากันนี่คือแบบถ้าผมจำไม่ผิดมันห่างกันแค่แบบ100เดียวเองมั้ง100หรือ100กว่าบาทประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเท่ากันด้วยซ้ำนะครับ มี LDAC เหมือนกัน codec เดียวกันนะครับ Hi-Res Audio เหมือนกันมาจากแบรนด์เดียวกันเลือกยากมากนะครับอันดับแรกรูปร่างและขนาดจะเห็นว่าต่างกันพอสมควรเลยนะ Mini Pro HS จะมีความคล่องตัวสูงกว่าพกพาง่ายกว่าสวมใส่ไร้ก้านนะครับมันมี mobility ที่สูงกว่าคล่องตัวนะครับมา Mini Pro HS ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันตัวนี้ใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่า แบตอึดกว่ามากเลยนะครับมากแบบรู้สึกได้เลยว่ามันอึดกว่า Mini Pro HS ชัดเจนอันนี้ต้องเลือกนะครับว่าอยากได้แบบไหนอันดับ2ในเรื่องของคุณภาพเสียงถ้าเน้นในเรื่องของแบบ ความเท่าเทียมความเสมอภาค เสียงทุกย่านจะต้องดีเทียบเท่ากันครับมา Mini Pro HS แต่ว่าถ้าเกิด เน้นเบสเป็นหลักเบสตัวนี้จะแบบว่าลูกเมียหลวงอะ <laughs> คือดีแบบดีดีดีนะครับ เสียงเบสดีมากจริง แต่ว่าถ้าเสียงสูงก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นลูกเมียน้อยนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัว Mini Pro HS ตัวนี้จะกริบกว่าต้องเลือกเอานะครับว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับ ราคาเท่าๆกันเลยนะครับ ไปตัดสินใจกันเองดูนะครับ ผมไม่อาจที่จะบอกได้ว่าคุณควรที่จะซื้อตัวไหนเพราะว่าแต่ละคนก็มีการใช้งานที่แตกต่างกันครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม 1 ครั้งต่อ 1 คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย